ครับองค์ที่สามครับองค์ต่อมานะครับนี่ นะครับพอเรามาดูรุ่นสามเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเจอเป็นเส้นเกศาเนี่ยอยู่หลายองค์ ความจริงแล้วมีทุกองค์ แต่บางองค์เนี่ยอยู่ข้างในเราก็เลยไม่เห็นนะบางองค์อยู่ข้างนอกเราก็เลยเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเส้นเกศา
อืมอืมใช่
นะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับอย่างนี้นะ เนี่ยองค์นี้เยอะเลยนี่ครับโอ้โหเยอะเลย
อืมอืม
ครับนี่องค์นี้เยอะเลยมีให้เห็นเยอะเลยนะครับ นี่ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นจุดเล็กๆจุดดำๆสีดำสีแดงอะไรเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเกสรดอกไม้
อืม
เพราะว่าตามมวลสารที่ท่านสร้างพระของขวัญเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเส้นเกศาหลวงพ่อสด มีดอกไม้ที่ท่านบูชาพระ
แล้วก็ปูนขาว
ปูนขาว
ผสมน้ำมันตังอิ้ว
ครับ
อืม
นี่องค์นี้นี่แบบสวยคลาสสิกมากมีเส้นเกศา ทั่วองค์เลย